เรามารีวิวการติดตั้งกล่อง Android Box สำหรับรถ Innova Zenix นะครับ กล่องจะหน้าตาอย่างนี้นะครับ สาย ยู เอส บี Type C นะครับ เสียบเข้าช่อง ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ เสียบแล้วก็วางกล่องไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ก็รอประมาณหนึ่งนาทีนะครับ เรียบร้อยครับ ติดตั้งเสร็จแล้วครับ กล่องก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ กล่องตัวนี้เป็นตัว ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สวยงามครับ การติดตั้งครั้งแรกมันจะมีการรีสตาร์ทหนึ่งทีนะครับ เราก็ไม่ต้องตั้งทำอะไรครับ รอไปนะครับ แต่ครั้งต่อๆไปมันจะไม่มีการรีสตาร์ทนะครับ เสียบแค่ช่อง ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ ไม่มีผลกระทบกับระบบไฟอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าดูจากจับเวลาก็ครั้งแรกจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีนะครับ รวมการรีสตาร์ทนะครับ แต่ครั้งต่อๆไปมันจะประมาณสามสิบวินาทีนะครับ ก็จะกล่องก็จะทำงานเลยนะครับ ง่ายครับ เราก็กด Agree and Accept นะครับ เสร็จแล้วครับ เราก็เข้ามาตั้งค่าก่อนนะครับ Setting นะครับ เปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ ภาษาอยู่ตรงนี้นะครับ System นะครับ Language Input นะครับ จิ้มคำว่า Language นะครับ เราก็กดไอ้ตรงจุดๆๆนี้ก่อนเพื่อลบ กดว่า remove นะครับ เอาใหม่นะครับ remove ติ๊กตรงหน้าภาษาที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ภาษาที่เราจะใช้เราก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ อันที่เราไม่ใช้เราก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปนะครับ แล้วเราก็กดถังขยะนะครับ กด remove นะครับ มันก็จะเหลือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ เราก็จิ้มแช่ที่ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปข้างบนนะครับ ให้เป็นภาษาไทยอันดับที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือการตั้งค่าภาษานะครับ เสร็จแล้ว ก็ถอยกลับมานะครับ กด back ไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูวันที่และเวลานะครับ อ่า วันนี้มันเวลายังไม่ตรงนะครับ มันเป็นสี่ธันวาอยู่นะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ ก็แตะที่วันที่นะครับ เดือนนี้เป็นเดือน มกรา ไม่ใช่ครับ อันนี้วันที่หนึ่ง หนึ่งกุมภา กดเลือกหนึ่งกุมภากดตกลงนะครับ คราวนี้เวลาเราต้องดูว่ามันเป็นถ้ามันเป็น จี เอ็ม ที บวกเจ็ดแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ พอตั้งเวลาตรงนี้เสร็จแล้วก็เปิดให้มันเป็นออโต้นะครับ ตั้งค่าเวลาเสร็จแล้วนะครับ กล่องตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ หรือว่าจะใช้ Wi-Fi Hotspot ก็ได้นะครับ เชื่อมต่อก็มาที่เครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับ จิ้มที่อินเทอร์เน็ตนะครับ เจอ Hotspot ของเราแล้วนะครับ เลือก Hotspot ใส่ password นะครับ password ก็อยู่ในมือถือนะครับ password ใส่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ มันก็จะบอกว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ กดสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ ดู YouTube ได้นะครับ ดู Netflix ได้นะครับ ดูทีวีออนไลน์ได้นะครับ ลงแอปต่างๆเพิ่มได้ นะครับ หน้าจอทัชสกรีนได้ เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ เนี่ยครับ ง่ายมากครับ ซื้อไปติดตั้งเองได้เลยนะครับ
ทะเลแดงลุกเป็นไฟ
โอเค ออกจากแอปก็กดสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ
กบฏ
Netflix ก็มีนะครับ Netflix ก็ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ไปเสียเงินค่าสมาชิกกับ Netflix ก่อน แล้วเข้ามาลงทะเบียนที่กล่องได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้เข้าสู่ระบบนะครับ กดสี่เหลี่ยมคือออกนะครับ อันนี้มี Play Store นะครับ สามารถลงแอปเพิ่มได้นะครับสำหรับคนที่มีแอปดูหนังเพิ่มเติมนอกจากแอปตรงนี้นะครับ ลงแอปทีวีออนไลน์ได้ ลง เอ ไอ เอส Play ได้ True ไอ ดี ได้นะครับ กล่องตรงนี้ใส่ซิมได้ด้วยนะครับ ช่องใส่ซิมจะอยู่ตรงฝาครอบตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงที่นิ้วโป้งผมชี้เนี่ยครับ ช่องใส่ซิมนะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดฝาพลาสติกออกมาก่อน นะครับ อันนี้เป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ output นะครับสำหรับต่อจอพ่วงด้านหลังได้ด้วยนะครับ ใช้งานง่ายครับ คราวนี้เวลาเราจะกลับไปหน้าเดิมของรถยนต์นะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ ออก ออกก็กลับมาหน้าเดิมของวิทยุ วิทยุเดิมใช้ได้ปกตินะครับ กล้องรอบคันใช้ได้ปกติ ระบบเดิมไม่กระทบอะไรทั้งสิ้นนะครับ เวลาจะเข้าก็เข้าผ่าน Apple CarPlay ครับ อย่าลืมเชื่อมต่อ Hotspot ก่อนนะครับ ก่อนจะใช้งานนะครับ กล่องตัวนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตในตัว ต้องเชื่อมต่อ Hotspot หรือไม่ก็ใส่ซิมให้มันนะครับ โอเค สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามที่ PMC Shop นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ ใช้ได้กับ Innova Zenix แล้วก็ Yaris Ativ ตัวใหม่นะครับ Yaris Cross ก็ใช้ได้นะครับ โอเค นะครับ
แม่ผ่าคลอดมั่นใจได้ตั้งแต่เริ่มด้วยสฟิง